ดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ นี่ นอกจากที่เราจะบำรุงเขานะคะด้วย ปุ๋ยต่างๆที่เราใส่ให้แล้วนะคะ ก็ยังจะมีสูตรอื่นๆนะที่ใช้ในการดูแลต้นไม้ของเราให้เจริญงอกงามแล้วก็ปลอดจากโรคด้วยค่ะ อย่างนี้นะคะว่านพญานาคราชค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะใช้ในตัวนี้นะคะ สูตรนี้ อันนี้เราใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ เราก็เคยทำคลิปไปแล้วแหละ แต่วันนี้คือเราก็ทำอีกนะคะ เราก็เลยเอามาลงให้ดูกันนะคะ เผื่อ ท่านผู้ชมอาจจะลืมกันไปนะ ก็เอามาลงอีกค่ะ ก็นี่นะคะ ปูนแดงค่ะ แต่อันนี้เป็นสูตรสีนี้นะคะ เพราะว่าเราถามคนขายเขาบอกใส่ขมิ้น เราก็เลย เอ๊ะ มันแดงกว่าที่เราเคยซื้อนะคะเนี่ยก็ใส่ประมาณน้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 ลิตร ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งนิดนึงนะคะ ใส่ไปเลยละลายอันนี้ก็คือเราจะละลายไว้ช่วงเย็นเลยค่ะ เดี๋ยวพอช่วงเช้าเขาตกตะกอนเป็นน้ำปูนใสนะคะ เราก็จะเอาตัวนั้นแหละใส่ บัวนะคะ แล้วก็เอาไปรดค่ะ อันนี้ก็ เรียบร้อย แช่ไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามารดน้ำต้นไม้กันค่ะ อันนี้หลังจากที่เราแช่ไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นสีงี้ ตกตะกอนแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาน้ำใสๆนี่แหละ1แก้วนะคะ ใส่1บัวของดาว แล้วก็เอาไปรดน้ำต้นไม้กันเลยค่ะ ที่ดาวจะรดนะคะ ก็รดได้ทุกอย่างเลย อันนี้จะเป็น ชู อะไรนะ ทองอุไรมิกกี้เมาส์ค่ะ นี่ผักต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องป้องกันเชื้อรา ป้องกันรากเน่าใบเหลืองนะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันแมลงด้วยค่ะ นี่นะคะ อย่างไม้ดอกโป๊ยเซียนแบบนี้นะคะ ดาวก็จะใช้ ใส่กระแป๋งรดค่ะ นี่ อันนี้นะคะเราก็จะใส่ไปเลย1แก้ว น้ำก็น่าจะประมาณ 3-4 ลิตรนะคะ อันนี้รดที่โคนต้นเลยค่ะ นี่นะคะ รดเลย ตัวนี้ช่วยป้องกันนะคะโรคราต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับโป๊ยเซียนของเรานะคะ ใบไม่เหลืองไม่เน่าค่ะ อย่างมะกรูดก็รดไปเลย ไม้ใบต่างๆนะคะ ด้วยไม้แบบนี้ก็ลดไปเลยค่ะ ป้องกันเชื้อรารากเน่านะคะ ตัวนี้เราใช้อยู่ที่ เดือนหนึ่งก็ประมาณ2 ครั้งค่ะ ลดไปเลย อย่างนี้นะคะว่านพญานาคราชค่ะ ก็ลดไปเลย ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้สูตรนี้ไปใช้ดูกันนะคะ เพราะว่าสูตรปูนแดงเนี่ยก็หาซื้อได้ง่าย ๆเลย ก็จะมี2แบบแบบนี้นะ นี่เราก็ซื้อ ตุนไว้นะคะ เอาไว้รดน้ำต้นไม้แบบนี้หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะเอาไปฉีดก็ได้นะคะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะ ส่วนของเรานะคะ จะได้ต้นไม้งามๆแบบนี้กันนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ